ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของแม่นรินทร์ งวดวันที่ 26 มิถุนายน 2567 แนวทางเลขธูปตำลาวงวดนี้ 043 ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ